สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็จะมาแนะนำในส่วนของการเขียนโปรแกรมและการต่อสัญญาณ จาก PLC นะครับออกมายังตัว 7 Segment ซึ่งชุดทดลองที่เราใช้งานนะครับก็ยังเป็นชุดทดลองของ ชุดทดสอบมาตรฐานฝีมือแรงงานนะครับโดยเราจะนำสัญญาณจาก Output PLC Mitsubishi FX5U นะครับ ออกมาที่ตัว 7 Segment ซึ่งที่ชุดทดสอบมาตรฐานฝีมือแรงงานนะครับก็จะมีอยู่ทั้งหมด2 digit นะครับก็คือ DPL 1 กับ DPL 2 ในส่วนของสายนะครับที่ออกมายัง7 Segment หลักแรกที่ DPL 1 นี่คือจะอยู่ที่ขาหมายเลข 26 27 28 29 นะครับ แล้วก็ digit ที่ 2 DPL 2 จะอยู่หมายเลข 30 31 32 33 อันนี้คือในส่วนของที่ต่อมายังชุดทดสอบมาตรฐานฝีมือแรงงานนะครับ เรามาดูในส่วนของ PLC ครับ ส่วนของ PLC ในส่วนของ Output นะครับ ส่วนของ Output ที่ต่อออกมายัง 7 Segment หลักที่ 1 ที่ DPL 1 เนี่ย ผมจะใช้ Output ที่ตำแหน่ง Y0 Y1 Y2 และ Y3 นะครับ ตรงนี้จะออกไปยัง DPL 1 นะครับ ก็คือ 7 Segment หลักที่ 1 แล้วก็ Output ที่ตำแหน่ง Y4 Y5 Y6 Y7 นะครับ ตัวนี้ก็ออกไปยัง 7 Segment Digit ที่ 2 นะครับ ที่ DPL 2 แล้วก็ที่ Output ของชุดทดสอบมาตรฐานฝีมือแรงงานนะครับ ส่วนที่เป็น Output เนี่ย นะครับของชุดนี้นะครับก็ต้องการไฟลบ เพราะฉะนั้นสัญญาณ ไฟลบก็จะออกมายัง Common ของตัว PLC ซึ่งเวลาใช้งานนะครับ เราต้องดูด้วยนะครับว่า Output ของ PLC ที่เราใช้งานนั้น มันเป็นรุ่น Output ที่เป็นไฟลบนะครับ อย่างเช่นตัวนี้เป็น Sink นะครับ เป็นทรานซิสเตอร์แบบ sink นะครับ ตัวนี้นะที่ผมใช้งานอยู่นะครับ เป็นทรานซิสเตอร์แบบ sink เพราะนั้นเราก็เอาสัญญาณไฟลบเข้าไปที่จุด common ของมันได้เพราะที่ output ตัวนี้นะครับจะเป็นสัญญาณ common เป็นลบนะครับ เพราะนั้นเวลาจะต่อสัญญาณออกมาในส่วนของ output ต้องดูให้ดีนะครับ เพราะว่าชุดทดลอง ชุดทดสอบมาตรฐานฝีมือแรงงานเนี่ยเขาต้องการไฟลบนะครับ เราก็ต้องเอา output ของ PLC ที่ support กับไฟลบนะครับ เดี๋ยวเราไปดูไดอะแกรมการต่อสายของชุดทดสอบมาตรฐานฝีมือแรงงานกันนะครับ
เรามาดูไดอะแกรมการต่อสายของ ชุดทดสอบมาตรฐานฝีมือแรงงานนะครับ ในส่วน สัญญาณที่ออกมายังตัว 7 Segment นะครับ ก็คือสัญญาณที่ออกมาที่ตัว DPL 1 กับ DPL 2 ตัวนี้เป็น 7 Segment Digit ที่ 1 นะครับ Digit ที่ 1 ตัวนี้เป็น Digit ที่2นะครับ ซึ่ง Digit ที่ 1 นั้น ต่อสัญญาณออกจากขาหมายเลข 26 นะครับ 26 27 28 และ 29 นะครับ ส่วน digit ที่ 2 ที่ DPL 2 นั้นต่อสัญญาณออกจากขาหมายเลข 30 31 32 และ 33 นะครับ ซึ่งตรงนี้นะครับในการต่อสายจาก Output ของ PLC ผมจะใช้ตำแหน่ง Output Y0 นะครับต่อออกมายังขา 26 Y1 ขา 27 Y2 ขา 28 Y3 ขา 29 นะครับ แล้วก็ Y4 นี่ขา 30 Y5 ไล่มาเรื่อยๆนะครับ Y5 ขา 31 Y6 ขา 32 Y7 ขา 33 นะครับ แล้วก็สังเกตนะครับสัญญาณตัวนี้รอสัญญาณที่เป็น 0 โวลต์ก็คือสัญญาณไฟลบ เพราะฉะนั้นที่ Output Common ของ Output PLC นะครับ ผมก็เอาไฟลบนะครับเข้าไปที่ Common ของ Output PLC เพื่อให้สัญญาณ Output ของ PLC ออกมาเป็นลบนะครับ เราจะได้เอาไปต่อยังขาหมายเลข 26 ถึง 33 เพื่อออกไปยัง 7 Segment ทั้ง 2 หลักนะครับ คราวนี้ในการที่จะเขียนคำสั่งเพื่อออกจาก PLC เพื่อไปขับ 7 Segment ทั้ง 2 หลักนั้น เราจะต้องใช้คำสั่ง BCD นะครับคำสั่ง BCD นั่นคือคำสั่งที่ convert ก็คือแปลงจาก binary data คือข้อมูลที่เป็น binary นะครับ to BCD สามารถแปลงได้ 4 digit นะครับ เพราะนั้นมันคือคำสั่งแปลงข้อมูลจาก binary data to BCD data นะครับ ในการใช้งานนะครับ เรามาดูในส่วนของสัญลักษณ์ สัญลักษณ์ก็ขึ้นต้นด้วย BCD แล้วก็ตามด้วยข้อมูลส่วนแรกก็คือส่วนที่เป็น S ตัวนี้ก็คือ binary data ส่วน binary data นะครับ ตัวนี้หรือเราจะเอาข้อมูลที่เก็บไว้ใน device ก็ได้นะครับ มาใช้งานตรงนี้นะครับ ส่วนที่ 2 ก็คือส่วนที่เป็น D ก็คือ head device storing to BCD data ตรงนี้อาจจะออกไปที่ device ที่เก็บรหัส BCD หรือออกไปที่รหัสที่เป็นโค้ดที่ออกไปยัง output เพื่อใช้งานเลยก็ได้นะครับ ตรงนี้เดี๋ยวเราจะไปเรียนรู้เพิ่มเติมนะครับในโปรแกรม GX Works3 กันนะครับ เราก็ไปในโปรแกรม GX Works3 ได้เลยนะครับ เราก็ไปใน Help นะครับ ใน Help แล้วก็เราก็พิมพ์ตัวนี้นะครับ เราก็พิมพ์ BCD ลงไปนะครับ BCD แล้วก็ใส่ตัว P ไปนะครับ BCD เราก็จะได้คำสั่ง convert binary data to BCD data ขึ้นมาแต่คลิกเข้าไปนะครับ เราก็จะเห็นรายละเอียดนะครับในการใช้งานคำสั่งนะครับ ก็จะบอกไว้ว่าเป็นคำสั่งอะไรนะครับ แล้วก็สัญลักษณ์นะครับขึ้นต้นด้วย BCD ตามด้วยข้อมูลส่วนที่เป็น S กับ D ส่วนที่เป็น S ก็คือข้อมูลที่เป็น binary data หรือจะเอาข้อมูลที่เราเก็บไว้นะครับที่เป็น binary data ก็ได้ ข้อมูลส่วนที่เป็น D ก็คือ head device ที่ for storing the BCD data ตัวนี้ก็คือ device ที่เราเก็บก็ได้นะครับ คราวนี้เราไปดู วิธีการ เขียนโปรแกรมเพิ่มเติมนะครับ เรามาดูตัวอย่างข้างล่าง นะครับ ก็จะมี การตัวอย่างการใช้งานคำสั่ง BCD นะครับ ส่วนที่เป็น S ส่วนที่เป็น D ส่วนที่เป็น D นั้นถ้าเกิดเราต้องการออกไปที่ ตัว 7 segment ก็สามารถออกได้สูงสุดถึง 4 digit นะครับ ถ้าเราใช้ digit เดียวก็เหมือนเดิมครับ ขึ้นต้นด้วย K1 เพราะ K1 นี่หมายถึง 4 บิต เหมือนเดิมนะครับ K1 ก็หมายถึง 4 บิต 1 digit ก็ ผ่านวงจร decode ก็เหลือ 4 หลัก 4 เส้นนะครับ ก็ถ้าเกิด 2 digit ก็ใส่เป็น K2 K2 ก็คือ 8 บิต เหมือนเดิมครับ ถ้าเป็น 3 digit นะครับก็ K3 นะครับก็ K3 ก็คือ 12 บิต นะครับ แล้วก็ 4 digit ก็ K4 นะครับ K4 ก็คือ 16 บิต คราวนี้ใน การต่อสายของเรานะครับเมื่อกี้ นะครับเรามี 7 segment อยู่ทั้งหมด 2 หลักนะครับ ก็คือชุดแรกตรงนี้ก็คือ DPL DPL 1 นะครับ ตัวนี้ก็คือ DPL 2 ก็คือ digit ที่ 1 กับ digit ที่ 2 นะครับ ตอนนี้ก็จะต่อสายอยู่ที่ขา หมายเลขอะไร เดี๋ยวกลับไปดูนะครับ กลับไปดูอีกครั้งหนึ่ง ตัวนี้ก็จะต่ออยู่ที่ขาหมายเลข 26 27 28 29 นะครับ 26 27 28 29 ก็แสดงว่า นะครับ ก็แสดงว่า ตัวขาหมายเลข 26 27 28 29 ตัวนี้นะครับ เป็นของ DPL 1 นะครับ แล้วก็ขาหมายเลข 30 นะครับ 31 32 แล้วก็ 33 ตัวนี้อยู่ที่ DPL 2 ซึ่งตัวนี้ตอนที่เราต่อสัญญาณเราก็ต้องดูด้วยนะครับ ตอนนี้ผมต่อออกมาที่ output ของ PLC คือ Y0 Y1 Y2 และ Y3 นะครับ ส่วนตัวนี้ผมก็เรียงต่อลงมาเลยเป็น Y4 Y5 Y6 แล้วก็ Y7 ตัวนี้นะครับ คราวนี้เวลาเราเขียนโปรแกรมนะครับ ถ้าเราต้องการออก อย่างของผมเนี่ยวันนี้ผมต้องการออกไป2 digit เลย นะครับ ผมก็จะขึ้นต้นด้วยรหัสที่เป็น K2 เพราะ K2 ตรงนี้ก็คือ2 digit ตอนนี้ output ชุดแรกเริ่มต้นก็อยู่ที่ Y0 นะครับ เรียงมาเรื่อยๆ จนครบ 8 บิต นะครับ เพราะนั้นตรงนี้ผมก็จะเริ่มต้นที่ Y0 นะครับ เพราะนั้นในการใช้งาน เราจะกำหนดกี่ digit ก็ ดูนะครับว่าเราต่อทั้งหมดกี่ digit เราก็มาเลือกเขียนให้ถูกต้องถ้า1 digit ก็ K1 นะครับ2 digit ก็ K2 3 digit ก็ K3 4 digit ก็ K4 แล้วก็มาเช็คว่าตำแหน่ง output เริ่มต้นที่เราต่อสายนั้นเริ่มที่ output หมายเลขอะไรเข้ามากำหนดให้ถูกต้อง นะครับเดี๋ยวเราไปทดลองเขียนโปรแกรมใน GX Works3 กันนะครับ เริ่มต้นนะครับ ผมก็จะเอา สวิตช์มา 1 ตัวนะครับสวิตช์มา 1 ตัวคือ x0 นะครับแล้วก็ออกไปที่คำสั่ง counter แล้วก็ตั้งค่าไว้ 99 ครั้งนะครับ แล้วก็ตัวนี้ผมเอา SM 400นะครับ ออกไปยังคำสั่ง BCD แล้วก็ ค่า S ผมใช้เป็นค่าจาก counter นะครับแล้วก็ออกไปที่ output ก็คือ K2 ตำแหน่งเริ่มต้นคือ Y0 นะครับตัวนี้ โอเค ก็ได้แล้วนะครับ ผมใส่สวิตช์ reset ไว้สักตัวหนึ่ง x1 นะครับ reset counter หมายเลข0โอเค นะครับแล้วก็ F4 ไป แล้วก็โหลดเข้าไปในเครื่องตามขั้นตอนนะครับ เครื่องบอกให้เรา reset นะครับเราก็ reset CPU ให้เรียบร้อยเสร็จแล้วก็สั่ง run เครื่องนะครับ พร้อมกับมอนิเตอร์ นี้เราก็จะไปทดลองการทำงานนะครับเดี๋ยวผมจะ ทดลอง กดสวิตช์ดูสัญญาณออกไหม ตอนนี้สัญญาณออกแล้วนะครับ ที่ตัว โปรแกรมก็สัญญาณออกปกติแล้วเดี๋ยวเรามาดูที่ตัวเครื่องกันนะครับ
ตอนนี้เรามาทดสอบการทำงานที่ตัวเครื่องนะครับผมจะกด สวิตช์ push button หมายเลข1นะครับซึ่งผมต่อไว้กับ Input ของ PLC ก็คือ X0 เราก็จะลองทดสอบการทำงานนะครับ สังเกตนะครับตัวนี้ก็ คือสวิตช์ที่คุมเคาน์เตอร์นะครับค่าเคาน์เตอร์ออกเท่าไหร่ก็ จะออกไปยัง7 Segment ตามนั้นนะครับ ตอนนี้ก็ถือว่าใช้งานได้แล้วนะครับ เราก็จะมาดูในโปรแกรมนะครับดูในโปรแกรม เนี่ยเวลาเรากดสวิตช์นะครับเวลาเรากดสวิตช์ สังเกตนะครับตอนนี้ค่าก็จะเพิ่มขึ้นสังเกตนะครับ ตอนนี้ก็จะขับออกทั้งสองหลักเลยนะครับ ทั้งสอง digit ของ 7 Segment เลยนะครับตัวนี้ก็จะเป็นตัวอย่างการใช้งานนะครับ การต่อสัญญาณจาก PLC และก็การเขียนโปรแกรมเพื่อออกมายัง ตัว 7 Segment นะครับ เราจะใช้หลักเดียวก็ได้นะครับ หรือเราจะใช้ 2 หลักก็ได้ก็แล้วแต่ว่าเราจะประยุกต์ใช้อย่างไร หวังว่าคลิปนี้ก็คงจะเป็นประโยชน์กับผู้ที่สนใจนะครับ สำหรับคลิปนี้คงจบเพียงแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ